เอาครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีขับรถเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เอ่อจะเป็นคลิปแบบทำแบบไม่ตัดนะ อันนี้คือ คือทางตรง คลิปนี้ผมจะสอนวิธีขับแล้วไปข้างล่างนะที่เป็นลานจอด ยี่สิบห้า บาทนะ ยังไม่ได้เข้า terminal นะคลิปนี้อ่าดูกันว่าขับยังไงนะครับ อันนี้สุวรรณภูมิข้างหน้าใช่ป่ะ ถ้าเรามาตรงนี้ทางหลักเนี่ย มันง่ายเพราะว่าถนนมันจะเป็น ห้าเลน ถ้าไม่อยากหลงง่ายๆเลย คุณเกาะเส้นสามไปก่อนเนี่ยเส้นที่ผมขับเนี่ยเลนสามเนี่ยเกาะเลนนี้ไว้อย่างเดียวเลยมันง่ายสุดเพราะมันจะออกซ้ายออกขวามันง่ายหมด แต่ตรงเนี้ยรถมันจะขับค่อนข้างเร็วนะเฉลี่ยก็ประมาณ แปดสิบ ร้อยคุณต้องระวังด้วย มันจะเห็นป้ายเนี่ยจะมีรถซ้ายเข้ามาร่วม คลิปนี้ผมจะพาไปลานจอดข้างล่างนะปกติจะตรงใช่ป่ะผมเริ่มขยับขวาแล้วคุณต้องเริ่มขยับขวาตั้งแต่นี้เลย เนี่ยคุณเริ่มขยับขวาเลย มาอยู่เลนที่สองเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยเพราะเดี๋ยวเราเราจะลงไปข้างล่างกัน เพราะถ้าอยู่มาปาดตรงเนี้ย บางทีรถมันอาจจะชนกันได้นะเพราะบางคนเขาก็ไม่เคยมาก็ก็อึงอึงอย่างเนี้ยอึนๆเนี่ยเลือกเลนไม่ถูกเนี่ยมาแล้วเนี่ยฟอร์จูเนอร์ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยฟอร์จูเนอร์นี่เห็นไหม เห็นไหมผมยังทักยังไม่ทันขาดคำเลยเจอแล้วเนี่ย ถ้าไปอาคารข้างบนอ่ะรับเข้าสู่ออกซ้ายนะแล้วก็นี่ขวาผมพามาลานจอดข้างล่าง คุณเกาะเลนนี้ไว้ก่อนเลย รถขับตรงนี้บอกว่าขับกันค่อนข้างจะเร็วนะครับ เกาะเลนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีทางแยกข้างหน้า อ่าเกาะตรงไว้ตรงไว้อย่าออกขวานะออกขวามันเข้าในตัวตึก ซ้ายก่อน อ่าเนี่ยแล้วก็เริ่มขยับมาเลนหนึ่งขยับเลนเดียวพอนะมาเลนเนี่ยเลนที่สอง เพราะถ้าคุณเข้าสามสี่เนี่ยคุณจะไปขึ้นอาคาร ช้าๆไว้ตรงนี้มันจะเป็นเนินแล้วก็เลี้ยวขวาเกาะขวาไว้ ซ้ายจะเข้าตรงที่เป็นใต้ถุนเทอร์มินอลนะแต่วันนี้ผม ไปลานจอดยี่สิบห้าบาทกัน นี่ก็เลี้ยวขวา ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณจะขึ้นอาคารจอดรถเนี่ยซ้ายมือเนี่ยถ้าคุณแบบเป็นมือใหม่นะคุณจะมาขึ้นจากทางนี้มันง่ายกว่าเพราะว่ารถมันขับค่อนข้างจะช้าข้างบนนี้มีแต่ มีแต่จอมยุทธกันทั้งนั้นเลยครับขับอย่างเร็วว่าข้างบนน่ะเลือกจากข้างล่างก็ได้เนี่ยเขาจะเข้าทางตรงนี้กัน รถมันจะไม่ค่อยเยอะมันจะสงบกว่าเยอะ แต่ว่าผมไปเป็นลานที่เป็นลานกลางแจ้งนะเดี๋ยวผมไปไปเรื่อยๆจนสุดสุดคลิปเลย